ซื้อเบียร์เสร็จแล้วนะคะ เฮาก็สิกลับบ้าน มันจะมีเบียร์สำหรับหน้าคริสต์มาสนะคะ เป็นเบียร์ดำ แม่น้อยบ่กินดอก บ่แซ่บ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็สิซื้อไปสำหรับเทศกาล เพิ่นก็สิกินตามเทศกาลเพิ่นล่ะ ปีละลังก็แทบบ่หมดดอกค่ะ ก็ซื้อ ส่วนมากก็สิกินเบียร์ปกติหั้นล่ะ เฮามาเบิ่งหมู่บ้านจัดสรรที่เขาขึ้นใหม่นะคะ อยู่ในกลางเมืองนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ข้างหน้านี่นะคะ ค่าเช่าแพงๆ พี่น้อง ค่าเช่าเดือนละ 9,000 กว่า คิดเป็นเงินไทย 40,000 กว่านะคะ ต่อเดือนนะคะ ยังบ่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟนะคะ เศรษฐีนะคะ ระดับคนมีเงินนะคะ จั่งสิได้อยู่นะคะ นี่สร้างใหม่ๆ นะคะ เพิ่งแล้วประมาณว่าถึงปี ประมาณปี เอ้า ข้างหน้านี่ก็แม่น แต่ก่อนข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ ตึกนี้ก็แม่นนะคะ ตึกนี้ก็แม่นค่ะ แถบนี้สองฝั่งนี่ แต่ก่อนนี้มันเป็นที่จอดรถนะคะ บัดนี้คนมันหลาย เขาก็เลยขยายสร้าง แต่มันก็น่าอยู่นะคะ มันห้องใหญ่นะคะ นี่ค่ะ บริเวณในเมือง ทางสิออกไปบ้านแม่ไหย่น้อยนะคะ อีกส่วนหนึ่งบ่ทันได้ถ่ายเบิ่งจักเทื่อ เพิ่งถ่าย ร้านอาหารร้านนี้แซ่บนะคะ นี่มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สระว่ายน้ำที่แม่น้อยถ่ายให้เบิ่งยามคืนน่ะนะคะ นี่คือสระว่ายน้ำที่ว่าข้างในที่แม่น้อยถ่ายให้เบิ่งนะคะ ว่ายน้ำเปิดตลอดปี หน้าหนาวหน้าหิมะก็เปิดแล่นเล่นได้นะคะ เสด็จพี่ก็สิแวะอีกแล้วมั้งนี่ เห็นเปิดไฟเลี้ยวแตบๆ นี่คือป้ายรถเมล์ที่แม่ไหย่น้อยมาเฮ็ดงาน ตอนช่วงเฮ็ดงานต้องมาขึ้นนี่นะคะ ตลอดระยะเวลา 2 ปี ขึ้นนี่จอดนี่ พ่อใหญ่สิถามมาฮับเช้าแลงอยู่นี่ทุกมื้อในช่วง 2 ปีนั่นนะคะ Vad ska du köpa?
Nej, jag ska send post.
Aha, fixa post. สิเอาหม่องใดก็บ่เอา โอ้ ตำเขาซะเนาะ ข้อยละลุ้นนะเจ้าขับรถนี่ คันมันกว้างหลายนี่ตัดสินใจเองบ่เป็น แล้วสิไปขี่แทรกเขาได้บัดนี้ เอา เบิ่ง เบิ่ง คันข้อยขับรถบ่เป็น ข้อยสิบ่ปากจักคำ ข้อยขับรถเป็นแล้วข้อยหนหวย เอา ถ้าเพิ่นไปส่งจดหมายก่อนซั่นนะ เดี๋ยวเฮาจั่งไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะใจจ้า รักนะจุ๊บๆ